อะไรอ่ะ ฮะ ไปเรียกอะไรมันตรงนั้นน่ะ มา แล้ว อืม อืม จะอึไหมเนี่ยวันเนี้ย อืม ไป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  แปดโมงแล้ววาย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  ไม่ มาเนี่ย <laughs> ต่างกันครับ <laughs> ที่นี่ มีแต่ถนนกับบ้านเรือนครับ มองไปก็เห็นหลังคาแล้วครับ <laughs> ที่ตากมัน มีแต่ต้นไม้ ต่อค่ะต่อ เมื่อกี้เพื่อนโทรมา อืม อยู่ที่นี่ก็มองป่าหญ้าข้างทางไปก่อนครับ <laughs> กับต้นไม้แล้วก็รถ ร้อนครับ เริ่มร้อนแล้วครับ วันนี้แดดออกเร็วด้วย เดี๋ยววันโกนว่าจะพาไปขึ้นรางสักที เอามาเนี่ยมา เข้านี้ดีกว่า ถนนร้อน ตื่นสายแล้วโทษแดดนะ ดูแดดดิเนี่ยเปรี้ยงเลยเนี่ย ยังไงมา หญ้ารกเร็วมากเลยอะ กลับมาหญ้าสูงแล้วอะ จะถึงเอวแล้วอะ เอาไงลูกพี่ ครับก็สนามมันเลื่อนนะครับ แต่ก็เราก็ต้องฟิตไว้ครับ สนามเปิด เอ่อเดือนอะไรวะ สิงหาหรือตุลาไม่รู้ แต่เราก็ฟิตของเราไว้ครับแต่เดี๋ยวพาไปขึ้นรางครับ เขาจะได้คุ้นชินกับรางลาก กลับดึกครับเมื่อคืนกลับดึก ได้นอนแป๊บเดียวเองเนี่ย ได้นอนกันแป๊บเดียวเอง ครับไม่ใจร้อนตามอะครับ <laughs> มาขึ้นรางนอนนี่ไม่ได้นะใจแอน <laughs> ใช่ครับขึ้นรางไปนอนนี่อายเขาตายเลยนะครับ <laughs> ไอเตี้ย ไม่ไม่ ไอเตี้ยกอวอร์ดแกไอเตี้ย <laughs> ใช่ครับผมมานอนดึกแอนมันอิ่มสบายครับมันนอนในบล็อกมาด้วย เข้ากรง นี่ เดี๋ยวค่อยเข้าห้องแอร์ นี่ ดูเลยเดินไปแป๊บเดียวหอบแฮกๆเลย นมอยู่หลังรถนี่หว่า เดี๋ยวขึ้นไปเอากุญแจก่อน ลืม ลืมนมไว้ในรถ เดี๋ยวเอานมมา ผสมอาหารให้กิน อ่ะอยู่กับใจแอนกันไปก่อนนะ มองหมาแล้วเห็นหมาทำงาน ส่งเขา เอากระเป๋าหน่อยดิ เอาสีดำอ่ะ เราไปซื้อใบปัด ไปก็มาถือลงมา เอาทำไมมันหมาขับออกไป กินข้าวอ่ะลูกเดี๋ยวไป เข้าห้อง อ้าว กินอาหารก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเข้าห้องนอนห้องแอร์ รู้เนี่ย เสียงกระดิกหางดังมากครับ ครับเดี๋ยวพามันไป ขึ้นรางครับ ก็มีหลายไซส์นะครับตะกร้อเข้าปาก หมาธรรมดาทั่วไปก็ทำครับ เป็นงาน pre-order นะ แม่แอนแน่เลยอะผ่านเมื่อกี้ แม่แอนมีหลายคน น้ำหมดละ จะไปซื้อไก่ให้มันด้วยเนี่ย อืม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  อกไก่หมดแล้วด้วย <coughs> เออ มัดละ เอ๊ะขวดน้ำไปไหนวะเนี่ย เอานี้แล้วกัน อรุณสวัสดิ์ครับ อยู่ด้วยกันหนึ่งเดือนนะ <laughs> แม่แม่มีหลายคน เอา เดี๋ยวมา จะซื้อใบปัดก่อน แล้วก็ ซื้ออกไก่ให้มันด้วย อกไก่หมดแล้ว วันนี้ต้องกินอาหาร อาหารสุด เอา เมื่อกี้ใส่ข้าวอีกแล้ว <laughs> แม่แอนมีหลายคน โอ้ย <laughs> มีมีมีแม่ทงแม่แท้ด้วยนะ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับการติดตาม แล้วก็รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปซื้ออกไก่ก่อน